อง มาดูแปลงนาที่หว่านแล้วนี่ โอ้ย มันงอกแล้วนี่ ประมาณ 10 กว่าวัน งอกแล้ว ฝนก็พรึมๆ มา พอเปียกๆ ข้าวก็กำลังขึ้นดีเลยแหละ ข้าวกำลังขึ้นดี นี่มาดูทางนี้ มาดูทางนี้ ยังไม่ได้หว่าน พี่น้องนี่ยังไม่ได้หว่าน ยังไถดักอยู่เลย ไถดักเอาไว้เลย อันนี้ประมาณ 6 ไร่ ไถดักอยู่ ไถดัก ไถตาก เขาว่าทิ้งช่วง ว่าฝนทิ้งช่วงเลยไม่ได้หว่าน รอประมาณสัก 1-2 ไอ้มิถุนานี่แหละจะมาหว่าน โอ้ มีงานศพนี่หว่า มีพลุเสียงดังมานิดหน่อย อาจจะงานศพนี่แหละ แค่นี้แหละ ท่านผู้ชม มาถ่ายให้ดู ทุ่งนาของเรานี่แหละ ติดตามด้วยนะครับ แค่นี้แหละ ขอบคุณหลายๆ เด้อทุกคน ติดตาม ไลค์กดแชร์เด้อครับผม